สวัสดีครับผม BCR7 นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Arsenal ฉบับเพิ่งตื่นนะครับผมนะอันนี้นะครับผมก็ต้องมาพากย์เองนะครับเพราะว่า ลืมเปิดไมค์นะครับมาแล้วผมก็จะกดทีมฟ้านะครับโอเคเดี๋ยวปรับเซนตัวเองก่อนนะครับโอเคมา
Hey there, don't waste my time.
นำมาเล่นกันเลยนะครับนี่อันนี้ผมเพิ่งตื่นนะครับ
This game is easy.
aim ก็อาจจะกากๆหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมยิง ไปแล้ว1 ช็อต
The quicker, the better. Better hope he had insurance for that one.
tracking ปุ๊บอัด ตัว ยิงไปซาโก้นะครับเพิ่งตื่นโอเคได้อยู่นะครับได้อยู่ครับอัดหัวปุ๊บปุ๊บอัดตัวโอเค
Gosh. Quicker,
ได้อยู่ครับอันนี้
the better. Nice work.
จะเพิ่งตื่นนะครับผมก็จะกากๆหน่อยนะครับ aim ไม่ค่อยดีนะครับขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ผมมาพากย์เองนะครับแม่งลืมเปิดไมค์เมื่อกี้เลยต้องมาพากย์นะ ครับโอเคยิงหัวไปอีก
Better hope he had insurance for that one.
หนึ่งทีนะ ครับปุ๊บปุ๊บยิงไปโอ้โหอัดตัวนะครับผมอ่าฮะ
Gosh.
ได้อยู่นะครับได้อยู่เพิ่งตื่นนะครับของผมเองนะครับผมจะแบบของน้องbeam4587นะครับ ปุ๊บยิงไป ได้อยู่ได้อยู่
Better hope he had insurance for that one.
เพิ่งตื่นนะครับยังฟิกได้อยู่ปุ๊บปุ๊บยิงไปหัว
Gosh.
ไปโอ้โห
Nice work.
ออฟหัว
You're not bad at this game.
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ กำลังหาคนนะครับหาคนไม่ ค่อยเจอนะครับ
The quicker,
ปุ๊บปุ๊บยิงไปได้ไหม
the better.
โอ้ปุ๊บปุ๊บ
Nice work.
อันนี้ไม่ได้โอ้โหมาแล้วนะครับเอาใหม่เราลองใหม่เราลองใหม่ let's go ครับผม นี่ครับที่ผมมาลองคลิปแบบนี้ก็เป็นนึงตายโอ้โหโดนผู้หญิงฆ่าไม่ได้เลยโอ้โหโดนผู้หญิงฆ่า ปึ๊บนะครับไปหาคนนะจะเจอไหมนะโอ้โห ปึ๊บเนี่ยเจอละปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนโอเค ได้อยู่
Jeez, that's better aim than I have.
ปืนนี้ นะครับ BS10 ปึ๊บเพื่อนเพื่อนโอเค ได้อยู่โอ้โห
Jeez, that's better aim than I have.
โดน timing นะครับพอดีเลยนะครับผมโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ ปึ๊บนี่ เก็บหัวสองกด
The quicker, the quicker, the better.
เอาเรื่องอยู่เอา เรื่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Nice work, Jeez. That's better. Nice work.
ได้อยู่ ครับผม
You're not bad at this game.
นี่แคมเปา ปึ๊บ
The quicker, the better.
Deagle อันนี้หัวแน่นอน
Nice work.
ปึ๊บปูม ล่างหัวแบบ
Jeez, that's better aim than I have.
Free Fire ไอ้พูดเล่นพูดเล่นนะครับ โอเคไป let's go ปึ๊บ one tap
Now,
one tap นะครับผมปึ๊บไอ้นี่จะกระโดดไปไหนไอ้
this is epic.
Barrett ปึ๊บปึ๊บ ยิง Barrett ต่อ
Jeez, that's better aim than I have.
ปึ๊บอัดตัวโนหนึ่งอัดตัวโนหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงอากาศรวมคม ยิงรวมคมกิบนะครับผม ปืนใจหมานะครับฮาร์ดป๊อปปี้ปืนใจหมาสวยได้อยู่นะครับผม
Now, this is epic.
โอ้โหฉบับเพิ่งตื่นนะครับผมนะ อ่าฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหโดน ไม่เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ปึ๊บนะครับ อันนี้ผมจำได้ว่าผมหาคนไม่เจอนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้โดนผู้หญิงฆ่านะครับตายโอ้โหพี่หญิงโอ้โหไม่ไหวลองใหม่ลองใหม่นะครับลองใหม่ ปึ๊บมานะครับผม ปึ๊บ เจอโอ้โหไม่ค่อยเจอคนเลยนะครับจังหวะนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บเจอคนไปแล้วแล้วมันหายไปไหนฮะหายไปไหนเอ้ามันลงข้างล่างไปแล้วมันก็โดน เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นจริงนะครับก็เลย นี่ละนะฮะ ลงไปนะโอ้โหหลายคนเลยผมจะเก็บได้หรือเปล่าผมจะเก็บได้หรือ เปล่าอัดตัวหนึ่งอัดตัว
Better hope he had insurance for that one.
โนหนึ่งขอบคุณเพื่อนที่ assist นะครับผมโอ้โห
Gosh.
scope ดีไหม scope ดีอยู่โอเค scope ไม่ bug นะครับ ไป จะได้ปืนทองแล้วอีก5 kill ใช่ ปะ
Nice work.
ไม่รู้ อ่ะผมตกเลขปุ๊บเกือบ
You're not now.
flick shot
This is epic.
ปุ๊บไม่โดนปุ๊บ flick shot แอคโอ้โหไม่โดนได้ไงกันครับเนี่ยโอ้โหไม่โดนเลย <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ ปึ๊บ ยิงลงคมกิบ ปึ๊บปึ๊บไม่โดนอัดตัวหน่อยละกันนะครับมาช็อตนี้ผมต้อง flick shot ให้ได้นะครับดูนะปุ้ม
Cool. You're not terrible at this game.
แอคไปหน่อยหนึ่ง ทีนะครับ ไปละบ๊ายบายเฮ้ยลิขสิทธิ์แดกไปละซียา
Congratulations.